สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุฒิชัย วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ชอบใน D-MAX สองพันยี่สิบ นะครับ เนี่ยครับ สิ่งที่ชอบสิ่งแรกก็คือการออกแบบดีไซน์ครับ มันล้ำนำสมัยครับ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ครับ ออกแบบโฉบเฉี่ยว เป็นคมเป็นเหลี่ยมดีครับ ชอบครับ เนี่ยครับ ดูภายใน เป็นสามเหลี่ยมอะไรที่มันเป็นสามเหลี่ยมนี่มันเหมาะกับคนรุ่นใหม่ คมคม เฉียบเฉียบเนี่ยเหมาะกับคนรุ่นใหม่ครับ คนรุ่นใหม่ชอบสไตล์แบบนี้ ถึงว่ายอดขายสูง ก็คงไม่แปลกครับ เพราะว่ารูปทรงออกแบบมันล้ำนำสมัย คนรุ่นใหม่ชอบ ชอบความที่มันทันสมัยครับ นี่ครับ อย่างที่สองที่ชอบก็คือ เบาะหนังครับ เบาะหนังนี่ให้มาในตัวกลางนี่ของผมเป็นรุ่น Z นะครับ รุ่น Z ตัวกลางนี่ก็คือคุ้มมากได้เบาะหนังก็คุ้มครับ ดูแลทำความสะอาดง่ายครับ ถ้าอะไรเปื้อนก็ผ้าชุบน้ำเช็ดก็ออกแล้ว เนี่ยครับ อย่างที่สามที่ชอบก็คือลำโพงแบบ surround ครับ ที่อยู่ข้างบนมันทำให้เสียงมันก้องกระจายไปในห้องโดยสาร ดังได้ยินดีไปถึงคนข้างหลังครับ เบสก็นุ่มดีครับ ชอบครับ ไอ้ที่อยู่ตรงมุมเนี่ย สองฝั่งเนี่ยครับ มันทำมาหลอกนะครับ ลำโพงจริงอ่ะ มันอยู่ ด้านล่าง ตรงเท้าครับเนี่ยครับ ลำโพงจริงอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยครับ สิ่งที่สี่ที่ชอบก็คือเกียร์ เกียร์ เกียร์นี่มีหกเกียร์ แล้วก็ อ่า ต้องดึงแหวนก่อนเข้าเกียร์ถอยนะครับ เนี่ยมันจะมีแหวนอยู่ดึงขึ้นแล้วก็ดันไปข้างหน้า เหยียบคลัตช์ดันไปข้างหน้า ขึ้นเข้าเกียร์ถอย ซึ่งในตัว Revo นี่จะไม่มีแหวนล็อกเกียร์อย่างนี้นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์มันก็จะอยู่ใกล้กับเกียร์หนึ่ง คือถ้าเราเข้าผิดก็จะไปถูกเกียร์ถอย มันอันตรายเกินไปครับ การมีแหวนล็อก ก่อนเข้าเกียร์ถอยแบบนี้มันปลอดภัยดีครับ ครับ สำหรับสิ่งที่ห้าที่ชอบก็คือช่วงล่างเนี่ยครับ ถึงก็จะให้แหนบมาแค่ สามแผ่นนะครับ แต่มันเหมาะกับการเดินทางมากนะครับ ถ้ายิ่งเป็นรถตัวสูงเนี่ย เดินทางแบบครอบครัวนี่ นิ่มเลยครับ ยิ่งได้ยาง บี เอฟ Goodrich เข้าไปนี่ นิ่มแทบจะหลับเลยครับ ขับรถ เดินทางไกลๆในระยะทางไกลๆนี่ ช่วงทำความเร็วสูงก็ยังนิ่ง นิ่งจริงครับ ยอมรับจริงๆกับยาง บี เอฟ Goodrich เนี่ย คือ เคยได้ยินแต่ว่าได้ใช้แล้วจะติดใจ มันก็จริงเลยครับ เหมือนที่ใครๆคน ที่เขาพูดมาใช้แล้วมันติดใจจริงครับ แต่ต้องเป็นตัว เค โอ ทู นะครับ พัฒนาแล้ว และที่สำคัญก็คือจ่ายภาษีพรบน้อยสุดนะครับ ในบรรดากระบะพวกเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ ประหยัดน้ำมันครับ ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ